Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับปุ้ยอีกแล้วค่ะกับ Ford A New Journey ค่ะ
'cause
แล้ววันนี้นะคะพิเศษสุดๆเลยปุ้ยก็พาลูกค้า ดูเจ้าตัวนี้กันบ้างนะคะ
sun is up, it's me.
สีขาวค่ะ การตกแต่งสไตล์ก็จะคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าอาจจะแตกต่างกันในชุดอุปกรณ์บางส่วนค่ะ เดี๋ยวพามาดูกันเลยนะคะ เริ่มต้นจากด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้าตัวนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับเจ้าอักษรอะคริลิกสีขาวแบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นกระจังหน้านะคะแบบรังผึ้งค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็จะเป็นเจ้ากระจังม้าแบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นม้าแบบไม่มีไฟค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับเจ้าชุดพระเอกตัวนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นเจ้าสเกิร์ต Victor นะคะ ที่เคยบอกไปแล้วค่ะ ว่าเจ้าสเกิร์ต Victor ตัวนี้นะคะ ก็จะทำงานเป็นทั้งหมด มีทั้งหมด3ชิ้นนะคะ ในตัวของชุดสเกิร์ตด้านหน้าค่ะ แล้วก็เป็นชุดสเกิร์ตด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับคิ้วล้อขนาด 3 นิ้ว 4 ด้านเลยค่ะ ตัวครอบไฟด้านหน้านะคะ ชุดนี้นะคะจะเป็นชุดครอบแบบสีดำเงานะคะ แล้วก็ในตัวของชุดสเกิร์ต Victor ตัวตัดสีนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงาเช่นกันค่ะ ตัวนี้นะคะเราจะเว้นในช่วงของตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าไว้นะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ ในชุดคิ้วล้อตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำเงาค่ะ ตัวล้อแม็กค่ะ พระเอกของเราเหมือนเดิมค่ะ เป็นเจ้าล้อ Fuel นะคะ เป็นล้อแท้นะคะนำเข้าจากอเมริกาค่ะ แล้วก็เป็นเจ้ายางนะคะ BF ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นยาง 265 นะคะ 55 นะคะ R20 ค่ะ ตัวด้านข้างนะคะ เราก็จะติดครอบแก้มตัวนี้นะคะ แล้วก็ครอบกระจกมองข้าง ชุดนี้ก็จะเป็นชุดสีดำเงาทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวครอบแก้มครอบกระจกมองข้างนะคะ ตัวครอบมือจับหรือว่าเป็นเบ้ามือเปิดค่ะ ในตัวนี้นะคะเราก็จะมาพร้อมกับตัวชุดกันสาดแท้นะคะของ All New Everest นะคะ ทั้งหมด 4 ด้านค่ะ ในตัวของรถสีขาวนะคะ ตัวนี้ที่เราแถมให้อยู่เสมอเลยนะคะ ก็คือการรับสติกเกอร์หลังคาสีดำด้านค่ะ ซึ่งชุดนี้นะคะลูกค้าเลือกสีได้นะคะ ว่าจะเอาเป็นสีดำด้านหรือว่าเป็นสีดำเงานะคะ ด้านบนนะคะก็จะเป็นเสาคีบฉลามนะคะแบบนี้เลยค่ะ งานแรปนะคะดูได้ค่ะใกล้ๆนะคะสีงานแรปนะคะ ก็จะละเอียดแบบนี้เลยค่ะ มาที่ตัวด้านหลังค่ะ ชุดครอบไฟชุดนี้นะคะ ก็จะเป็นครอบไฟชุดสีดำเงาทั้งหมดเลยค่ะ เนื่องจากตัวนี้นะคะจะเป็นไฟเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่มีการปรับเปลี่ยนชุดไฟนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือใส่ครอบไฟเพื่อป้องกันไฟเป็นริ้วรอยได้ค่ะ ตัวนี้นะคะด้านหลังค่ะก็จะเป็น เจ้าตัวคาดท้ายหลังนะคะ พร้อมไฟเบรกค่ะ ตัวนี้นะคะเวลาที่เหยียบเบรกนะคะ ไฟด้านหลังนะคะ ตัวอักษรจะโชว์เป็นสีแดงค่ะ และเมื่อใส่เกียร์ถอยนะคะ เกียร์ R ค่ะ ไฟตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวเหมือนกันค่ะ ด้านท้ายนะคะก็เป็นพระเอกของเราค่ะ เจ้าตัว ชุด Victor ตัวนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับท่อหลอกแบบนี้ค่ะ ตัดด้วยสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ พี่พิเศษที่สุดนะคะ ตัวนี้นะคะเรามาดูกันอีกทีนึง มาที่เจ้าท่อตัวนี้กันนะคะ ก็จะเป็นท่อพิเศษตัวนี้นะคะ จะเป็นท่อ JTC นะคะ ตัวนี้จะทำด้วยไทเทเนียมทั้งเส้นนะคะ ลูกค้าอาจจะมีคำถามนิดนึงนะคะ ว่าทำไมใส่ชุด Victor นะคะ แล้วถึงใส่ท่อตัวนี้ได้นะคะ คือตัวนี้นะคะเราทำให้ท่อตัวนี้ค่ะ ยื่นออกมานะคะ ด้วยความยาวเพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงเพื่อให้เราเลยจากตัวสเกิร์ตของ Victor ตัวนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้ตัวไอความร้อนนะคะ มันทำลายเจ้าตัว กันชนท้ายตัว Victor ตัวนี้ค่ะ มาที่ด้านข้างตัวรถนะคะ ก็จะเห็นค่ะเป็นชุดครอบนะคะครอบฝาถังน้ำมันค่ะ ก็ยังคงเป็นสีดำเงาเช่นเคย วันนี้นะคะก็ปุ้ยก็พามารู้จักเจ้า Everest Titanium Plus นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,799,000 บาทค่ะ เป็น ตัวพิเศษที่เป็นรุ่น Bi-Turbo นะคะ ตัวนี้เทอร์โบคู่ค่ะ 213 แรงม้า 500 แรงบิดค่ะ และเราก็ได้ทำความรู้จักกับเจ้าชุดแต่งทั้งหมดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื่องจากรถคันนี้นะคะ ก็จะต้องเดินทางไปส่งลูกค้าที่ต่างจังหวัดค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ก็รีบแต่งกันมากๆเลยในช่วงปลายปีช่วงนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจโปรโมชั่นดีๆนะคะ หรือว่ารถยนต์ที่แต่งสวยๆแบบนี้นะคะ แบบมีสไตล์ไม่ซ้ำใครในแบบคุณนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่อง Ford A New Journey ของปุ้ยด้วยค่ะ เพื่อไปเปิดประสบการณ์ครั้งใหม่กับรถยนต์ Ford ของเรานะคะ และครั้งต่อไปนะคะ ปุ้ยจะพาไปชมการตกแต่งรถอะไรค่ะ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะ วันนี้ปุ้ยไปก่อนนะคะ เดี๋ยวปุ้ยทิ้งเบอร์ติดต่อไว้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นดีๆนะคะ รีบโทรกันมาได้เลยค่ะ ช่วงนี้ปลายปีแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen, because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun.